ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Miga Moon หลายปีก่อนในเมืองนารา เมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น มีรัฐมนตรีผู้มีปัญญาคนหนึ่ง นามว่าเจ้าชายโทโยนาริ ฟูจิวาระ ภรรยาของเขาเป็นหญิงชนชั้นสูงที่นิสัยดีและงดงาม นามว่าเจ้าหญิงมุราสกิ พวกเขาแต่งงานกันตอนอายุอย่างน้อยตามความต้องการของครอบครัว ซึ่งเป็นประเพณีของญี่ปุ่น และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นมา แต่มีสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเขาโศกเศร้าอย่างมาก เพราะเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็ยังไม่มีบุตรแม้แต่คนเดียว มันทำให้พวกเขาเป็นทุกข์อย่างมาก เพราะพวกเขาทั้งสองต้องการจะมีลูกที่เติบโตขึ้นมาทำให้พวกเขามีความสุขในยามแก่ชรา และสืบทอดตระกูลของพวกเขา ประกอบพิธีให้บรรพบุรุษต่อไปเมื่อพวกเขาเสียชีวิตลงแล้ว หลังจากครุ่นคิดและปรึกษากันอยู่นาน เจ้าชายและภรรยาผู้น่ารัก ก็มุ่งมั่นที่จะออกไปแสวงบุญ ที่วัดฮาเซโนควานนอน เพราะเชื่อตามประเพณีอันงามทางศาสนาของพวกเขาว่า เทพีแห่งความเมตตา หรือควานนอน จะตอบรับคำอธิษฐานของมนุษย์ ในรูปแบบที่พวกเขาต้องการที่สุด แน่นอนว่าหลังจากการสวดภาวนาเป็นเวลาหลายปี ท่านจะมาหาพวกเขาในรูปแบบของลูกอันเป็นที่รัก เพื่อตอบสนองต่อการแสวงบุญอันพิเศษนี้ เพราะมันคือสิ่งที่พวกเขาทั้งสองต้องการมากที่สุด พวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ชีวิตนี้สามารถมอบให้ได้หมดแล้ว แต่มันก็ไม่มีค่าอะไรในเมื่อเสียงเรียกร้องจากหัวใจของพวกเขายังไม่ได้รับการตอบสนองเลย ดังนั้นเจ้าชายโทโนยาริและภรรยา จึงเดินทางไปที่วัดควานนอนที่ฮาเซะ และอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน ทั้งสองจุดธูปและสวดอ้อนวอนกับควานนอน มารดาแห่งสวรรค์ เป็นประจำทุกวัน เพื่อขอให้ท่านประทานสิ่งที่พวกเขาปรารถนามาตลอดชีวิต และคำอธิษฐานของพวกเขาก็ได้รับคำตอบ ในที่สุด เจ้าหญิงมุราสกิก็ให้กำเนิดบุตรสาว เธอมีความสุขมากเมื่อเธอพาลูกไปให้สามีดู พวกเขาก็ตกลงที่จะเรียกบุตรสาวว่าฮาเซะฮิเมะ หรือเจ้าหญิงแห่งฮาเซะ เพราะเธอเป็นของขวัญจากควานนอนในสถานที่แห่งนั้น ทั้งสองเลี้ยงดูลูกด้วยความเอาใจใส่และความอ่อนโยน เจ้าหญิงจึงเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและงดงาม เมื่อเจ้าหญิงอายุได้ห้าขวบ แม่ก็ป่วยหนัก แพทย์ทุกคนและยาทุกชนิด ไม่สามารถรักษาชีวิตของเธอไว้ได้ ก่อนหมดลมหายใจ เธอเรียกลูกสาวมาหา ลูบหัวลูกสาวเบาๆ พร้อมกับพูดว่า ฮาเซฮิเมะ เจ้ารู้ไหมว่าข้าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกแล้ว ถึงแม้ข้าจะตายจากไป เจ้าก็ต้องเติบโตขึ้นเป็นคนดี จงพยายามอย่าก่อปัญหาให้กับแม่นมของเจ้า หรือคนอื่นๆในครอบครัว พ่อของเจ้าอาจแต่งงานอีกครั้ง และคนอื่นจะมาแทนที่ข้าในฐานะแม่ของเจ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็ขอให้เจ้าอย่าเสียใจกับข้า แต่ขอให้ยอมรับภรรยาคนที่สองของพ่อ ในฐานะแม่ที่แท้จริงของเจ้า จงเชื่อฟังและกตัญญูต่อเธอและพ่อของเจ้าด้วย จงจำไว้ เมื่อเจ้าโตขึ้น ต้องอ่อนน้อม ต่อผู้ที่มีอำนาจเหนือเจ้า และมีเมตตากรุณาต่อผู้ที่อยู่ใต้อำนาจของเจ้า จงอย่าลืมสิ่งที่ข้าบอก ข้าขอจากไปด้วยความหวังว่า เจ้าจะโตขึ้นเป็นหญิงที่ดีเลิศ ฮาเซฮิเมะ ฟังแม่พูดด้วยความเคารพ และสัญญาว่าจะทำตามที่เธอบอก มีสุภาษิตที่กล่าวว่า วิญญาณที่อายุได้สามปีนั้น ไม่ต่างจากวิญญาณที่มีอายุยาวนานถึงร้อยปี ดังนั้น ฮาเซฮิเมะ จึงเติบโตขึ้นมาอย่างที่แม่ปรารถนา เป็นหญิงสาวตัวน้อยที่นิสัยดี และเชื่อฟังคำสั่ง ถึงแม้ตอนนี้เธอจะอายุน้อยเกินกว่าที่จะเข้าใจว่าการสูญเสียแม่เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน หลังจากการตายของภรรยาคนแรกไม่นาน เจ้าชายโทโยนาริก็แต่งงานอีกครั้งกับหญิงชนชั้นสูง ชื่อว่าเจ้าหญิงเทรุเตะ เธอช่างมีนิสัยแตกต่างจากเจ้าหญิงมุราสกิผู้แสนดีและมีปัญญาอย่างมาก หญิงคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายและนิสัยไม่ดี เธอไม่รักลูกเลี้ยงของเธอแม้แต่น้อย และมักจะใจร้ายกับเด็กตัวเล็กๆที่ไร้แม่คนนี้ เธอพูดกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่ลูกของข้า แต่ฮาเซฮิเมะยอมรับความโหดร้ายด้วยความอดทน และถึงการรับใช้แม่เลี้ยงของเธออย่างอ่อนโยน เชื่อฟังเธอทุกอย่าง และไม่เคยก่อปัญหาใดๆ อย่างที่เธอได้รับการฝึกฝนจากแม่ที่แสนดีของเธอ ดังนั้น ท่านหญิงเทโรเตะจึงไม่สามารถหาเรื่องมาบ่นเกี่ยวกับเธอได้ เจ้าหญิงตัวน้อยขยันมาก เธอชอบศึกษาดนตรีและบทกวี เธอจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการฝึกฝนทุกวัน และพ่อเธอก็ให้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่สุดที่เขาจะสามารถหาได้ มาสอนโกโตะ หรือพิณญี่ปุ่น ศิลปะการเขียนตัวอักษร และบทกวีให้กับเธอ เมื่อเธออายุได้สิบสองปี ก็สามารถเล่นได้ไพเราะ จนเธอและแม่เลี้ยงถูกเรียกตัวไปยังพระราชวังเพื่อเล่นต่อหน้าพระจักรพรรดิ ช่วงเทศกาลดอกซากุระ มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในวัง พระจักรพรรดิสนุกสนานกับการเฉลิมฉลองของฤดูกาลนี้อย่างเต็มที่ และสั่งให้เจ้าหญิงฮาเซะเล่นโกโตะต่อหน้าท่าน และให้เจ้าหญิงเทรุเตะ แม่เลี้ยงของเธอเล่นขลุ่ยประกอบ พระจักรพรรดินั่งบนเวทีที่ถูกยกขึ้น ด้านหน้าของเขามีผ้าม่านไม้ไผ่ที่ฝานไว้บางๆ และพู่สีม่วงแขวนอยู่ ดังนั้นจักรพรรดิจึงมองเห็นทุกคน แต่ไม่มีใครมองเห็นเขาได้ เพราะประชาชนคนธรรมดาไม่ได้รับอนุญาตให้มองใบหน้าอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา ฮาเซฮิเมะเป็นนักดนตรีที่มีทักษะดี ถึงแม้จะมีอายุน้อยก็ตาม ความจำและพรสวรรค์อันเยี่ยมยอดของเธอ มักทำให้อาจารย์ประหลาดใจ เธอเล่นได้ดีในโอกาสสำคัญนี้ แต่เจ้าหญิงเทโรเตะ ซึ่งเป็นผู้หญิงขี้เกียจ และไม่ยอมฝึกฝนเป็นประจำทุกวัน ก็ไม่สามารถเล่นไปด้วยกันได้ ต้องขอให้นางในคนหนึ่งเล่นแทน ช่างน่าอับอายมาก เธออิจฉาตาร้อนที่คิดว่าตนล้มเหลว ในขณะที่ลูกเลี้ยงประสบความสำเร็จ เรื่องยิ่งเลวร้ายลง เมื่อจักรพรรดิส่งของขวัญอันงดงามมากมายมาให้เจ้าหญิงน้อย เป็นรางวัลที่มาเล่นดนตรีในพระราชวังได้อย่างดี และตอนนี้ก็มีอีกสาเหตุที่ทำให้เจ้าหญิงเทโรเตะเกลียดลูกเลี้ยงของเธอ เพราะเธอช่างโชคดีที่ได้ให้กำเนิดบุตรชาย เธอพูดซ้ำไปซ้ำมาในใจ ถ้าเพียงแค่ฮาเซฮิเมะไม่อยู่ที่นี่ ลูกข้าก็จะได้ความรักจากพ่อของเขา และเมื่อเธอไม่เคยเรียนรู้ที่จะควบคุมตนเอง เธอก็ยอมปล่อยให้ความคิดชั่วร้ายเติบโตขึ้น จนกลายเป็นความปรารถนาอันโหดร้ายที่จะทำลายชีวิตของลูกเลี้ยงตัวเอง วันหนึ่ง เจ้าหญิงฮารุเตะได้แอบสั่งยาพิษ และวางยาพิษไว้ในไวน์หวาน เธอเอาไวน์พิษใส่ขวด และเอาไวน์ที่ไม่มีพิษใส่ไว้ในอีกขวดหนึ่งที่เหมือนกัน มันเป็นเทศกาลของเด็กผู้ชายในวันที่ห้าของเดือนพฤษภาคม และฮาเซฮิเมะก็กำลังเล่นกับน้องชายของเธอ ของเล่นนักรบและวีรบุรุษของเขาทั้งหมดวางกระจายอยู่ เธอกำลังเล่าเรื่องราวสนุกสนานเกี่ยวกับนักรบและวีรบุรุษทุกคนให้เขาฟัง ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังสนุกสนานและหัวเราะอย่างมีความสุข พร้อมกับผู้ติดตามนั้น แม่ของเขาก็เข้ามาพร้อมกับไวน์สองขวดและขนมเค้กแสนอร่อย เจ้าทั้งสองเป็นเด็กดีและมีความสุข เจ้าหญิงเทโรเตะผู้ใจร้ายพูดด้วยรอยยิ้ม ข้าจึงนำไวน์หวานมาเป็นรางวัลให้แก่พวกเจ้า และนี่คือขนมเค้กอร่อยๆสำหรับลูกๆที่น่ารักของข้า จากนั้นเจ้าหญิงเทรุเตะก็รินไวน์ออกจากขวดสองขวด ใส่แก้วสองใบ ฮาเซฮิเมะที่ไม่เคยคิดเคยฝันถึงการกระทำอันน่ากลัวของแม่เลี้ยง เธอหยิบถ้วยไวน์ขึ้นมาหนึ่งถ้วย และให้ถ้วยที่ไม่ถูกรินให้กับน้องชายต่างแม่ของเธอ ผู้หญิงชั่วร้ายได้ทำสัญลักษณ์ไว้บนขวดที่มียาพิษไว้อย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเธอเข้ามาในห้องก็รู้สึกหวาดกลัว เทไวน์อย่างเร่งรีบ และเธอก็ให้ถ้วยที่มียาพิษกับลูกตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอมองดูเจ้าหญิงน้อยอย่างกระวนกระวายใจ แต่ก็ประหลาดใจที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนใบหน้าของเด็กหญิงแม้แต่น้อย ทันใดนั้น เด็กชายตัวเล็กก็กรีดร้อง ล้มลงบนพื้นและงอตัวด้วยความเจ็บปวด แม่ของเขาพุ่งเข้าไปหา โดยทำให้ไวน์สองขวดเล็กๆที่เธอนำเข้ามาในห้อง ล้มลงเพื่อป้องกันตนเอง จากนั้นเธอก็อุ้มเขาขึ้น ผู้ติดตามรีบไปตามแพทย์ แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถช่วยเด็กชายไว้ได้ เขาตายในอ้อมแขนแม่ภายในหนึ่งชั่วโมง ในสมัยโบราณ แพทย์ยังไม่รู้อะไรมากนัก จึงคิดว่าเขาไม่ถูกกับไวน์ทำให้เกิดการชักซึ่งทำให้เขาเสียชีวิต ดังนั้น หญิงชั่วร้ายจึงสูญเสียลูกของเธอไป อันเนื่องมาจากสาเหตุที่เธอพยายามจะจัดการกับลูกเลี้ยง แต่ด้วยความขมขื่นและความทุกข์ทรมานในหัวใจ แทนที่จะโทษตนเอง เธอก็เริ่มเกลียดฮาเซฮิเมะมากกว่าเดิม เฝ้ามองหาโอกาสที่จะทำร้ายฮาเซ ไม่ว่าจะต้องรอนานแค่ไหนก็ตาม เมื่อฮาเซฮิเมะอายุได้สิบสามปี เธอได้ถูกกล่าวถึงว่าเป็นกวีที่มีฝีมือดีทีเดียว ถือเป็นความสำเร็จของผู้หญิงในญี่ปุ่นสมัยโบราณ และนับเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่ง มันเป็นฤดูฝนในเมืองนารา มีรายงานว่าน้ำท่วมก่อให้เกิดความเสียหายทุกวันในแถบนั้น แม่น้ำทัตสุตะ ซึ่งไหลผ่านบริเวณพระราชวัง มีน้ำปริ่มขึ้นไปจนถึงด้านบนของตลิ่ง เสียงกระแสน้ำไหลเชี่ยวตามแนวแม่น้ำแคบๆ ก็รบกวนการพักผ่อนของจักรพรรดิ ทั้งกลางวันและกลางคืน จนทำให้เกิดอาการผิดปกติทางประสาทอย่างรุนแรง มีคำสั่งจากจักรพรรดิ ส่งไปยังวัดพุทธศาสนาทุกแห่ง ให้เหล่านักบวช สวดภาวนาไปยังสวรรค์ เพื่อให้หยุดเสียงน้ำไหล แต่ก็ไร้ประโยชน์ จากนั้นก็มีเสียงกระซิบในแวดวงพระราชสำนักว่า เจ้าหญิงฮาเซ บุตรีของเจ้าชายโทโยนาริ ฟูจิวระ รัฐมนตรีคนที่สองของพระราชสำนัก เป็นกวีที่มีพรสวรรค์ที่สุดในเวลานั้น ถึงแม้ว่าเธอจะยังเด็กอยู่ก็ตาม เหล่าอาจารย์ของเธอต่างยืนยันว่ามันเป็นความจริง ในสมัยก่อน กวีสาวที่สวยงามและมีพรสวรรค์ จะสามารถทำให้สวรรค์รู้สึกประทับใจได้ โดยการสวดภาวนาด้วยบทกวี และสามารถทำให้ฝนตกลงบนพื้นดินแห้งแล้งอันหิวโหยได้ นักเขียนชีวประวัติโบราณของกวีหญิงโอโนะโนโคมาชิ ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเจ้าหญิงฮาเซะเขียนบทกวี และใช้มันในการสวดภาวนา มันอาจจะหยุดเสียงแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว และกำจัดสาเหตุการเจ็บป่วยของจักรพรรดิไปได้ สิ่งที่พูดกันในพระราชสำนักไปถึงหูของพระจักรพรรดิ เขาจึงออกคำสั่งไปยังเจ้าชาย ฮาเซฮิเมะ รู้สึกกลัวและประหลาดใจมาก เมื่อพ่อเรียกเธอมาและบอกเธอว่าต้องทำอะไร หน้าที่ถูกวางไว้บนบ่าอันอ่อนเยาว์ ที่ต้องช่วยชีวิตพระจักรพรรดิ ด้วยบุญญาอภินิหารของบทกวีของเธอนั้นหนักหน่วงมาก ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง บทกวีของฮาเซฮิเมะถูกเขียนลงบนกระดาษ ที่ประดับด้วยผงทองคำมากมาย เมื่ออยู่พร้อมหน้ากับพ่อเธอ ผู้ติดตามและเจ้าหน้าที่จากพระราชสำนักบางคน เธอก็เดินไปยังริมฝั่งแม่น้ำที่มีกระแสน้ำเชี่ยวเสียงดัง และตั้งจิตภาวนาไปยังสวงสวรรค์ จากนั้นเธอก็อ่านบทกวีที่ตัวเองแต่งด้วยเสียงดัง และยกมันขึ้นไปทางสวรรค์ ผู้คนที่ยืนอยู่รอบๆรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น เสียงกระแสน้ำหยุดลง และแม่น้ำก็นิ่งสงบ เป็นคำตอบจากการอธิษฐานของเธอโดยตรง หลังจากนั้นไม่นาน พระจักรพรรดิก็หายป่วย พระจักรพรรดิพอใจเป็นอย่างยิ่ง และส่งคนมาตามเธอไปยังพระราชวัง ตบรางวัลให้เธอเป็นตำแหน่งชินโจ ซึ่งเป็นตำแหน่งพลโทเพื่อยกย่องเธอ จากนั้นเป็นต้นมา เธอก็ถูกเรียกว่าชินโจฮิเมะ และเป็นที่รักและเคารพของทุกคน มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่พอใจความสำเร็จของฮาเซฮิเมะ คนคนนั้นคือแม่เลี้ยงของเธอ เธอยังคร่ำครวญอยู่ตลอดเวลาถึงการตายของลูกตนเอง ซึ่งเธอเป็นคนฆ่าตอนที่พยายามวางยาลูกเลี้ยง เธอรู้สึกอับอายขายหน้าที่เห็นลูกเลี้ยงได้รับเกียรติและอำนาจ เป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิ และเป็นที่ชื่นชมของทุกคนในราชสำนัก ความอิจฉาริษยาเผาไหม้อยู่ในตัวเธอเหมือนไฟ เธอกล่าวโกหกเกี่ยวกับลูกเลี้ยงให้สามีฟังมากมาย แต่ก็ไม่มีประโยชน์ เขาไม่ยอมฟังเรื่องราวของลูกเลี้ยง โดยบอกกับเธออย่างชัดเจนว่าเธอเข้าใจผิด ในที่สุด แม่เลี้ยงก็ได้โอกาสที่สามีไม่อยู่ เธอสั่งให้คนรับใช้ พาเด็กสาวบริสุทธิ์ไปยังภูเขาฮิบาริ ซึ่งเป็นส่วนที่เปลี่ยวร้างที่สุดในประเทศ และให้ฆ่าลูกเลี้ยงที่นั่น เธอสร้างเรื่องเลวร้ายเกี่ยวกับเจ้าหญิงน้อย บอกว่าวิธีเดียวที่จะปกป้องความอับอายขายหน้าไม่ให้เกิดขึ้นกับครอบครัว คือการฆ่าลูกเลี้ยงทิ้ง คาโทดะ คนรับใช้ของเธอ จำเป็นต้องเชื่อฟังนายหญิง อย่างไรก็ตาม เขาเห็นว่ามันเป็นวิธีที่ฉลาดที่สุด ที่จะแกล้งทำเป็นเชื่อฟัง ในเมื่อพ่อของหญิงสาวไม่อยู่ ดังนั้นเขาจึงให้ฮาเซฮิเมะเข้าไปนั่งในเกี้ยว และติดตามเธอไปยังสถานที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดในป่า เด็กสาวที่น่าสงสาร รู้ว่าการปฏิเสธคำสั่งของแม่เลี้ยงใจร้าย ที่ส่งเธอออกไปแบบแปลกๆนี้ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเธอจึงไปตามคำสั่ง คนรับใช้เก่าแก่คนนี้ รู้ว่าเจ้าหญิงน้อยเป็นผู้บริสุทธิ์ในทุกข้อกล่าวหา ที่แม่เลี้ยงของเธอสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเหตุผลสำหรับคำสั่งอันป่าเถื่อน และเขาก็ตั้งใจว่าจะช่วยชีวิตเธอให้ได้ แต่ถ้าเขาไม่ฆ่าเธอ เขาก็จะไม่สามารถกลับไปหานายหญิงผู้โหดร้ายได้ เขาจึงตัดสินใจอยู่ในป่านี้ต่อไป ไม่นาน เขาก็สร้างกระท่อมหลังเล็กเสร็จ และส่งข่าวลับไปบอกภรรยาให้มาหา คนแก่ที่จิตใจดีคู่นี้ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้ ในการดูแลเจ้าหญิงผู้โชคร้าย ส่วนเธอนั้นก็เชื่อมั่นในตัวพ่อตลอดเวลา โดยรู้ว่าทันทีที่เขากลับมาถึงบ้าน และเห็นว่าเธอไม่อยู่ เขาจะต้องออกตามหาเธอแน่ หลังผ่านไปหลายสัปดาห์ เจ้าชายโทโยนาริก็กลับบ้าน ภรรยาเขาบอกว่าฮาเซฮิเมะลูกสาว ได้ทำเรื่องเสียหายและหนีไปเพราะกลัวว่าจะถูกลงโทษ เขาแทบจะล้มป่วยลงด้วยความกังวล ทุกคนในบ้านพูดเหมือนกันว่าอยู่ดีๆฮาเซฮิเมะก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าทำไมหรือหายไปไหน โดยความกลัวเรื่องอื้อฉาว เขาจึงเก็บเรื่องเงียบไว้และออกตามหาทุกที่ที่เขาคิดได้ แต่ก็เปล่าประโยชน์ วันหนึ่ง ขณะพยายามลืมความวิตกกังวล เขาก็เรียกคนของตนเองทั้งหมดมาหา และบอกให้เตรียมตัวสำหรับการล่าสัตว์ในป่าเป็นเวลาหลายวัน ไม่นานนัก พวกเขาก็พร้อม และขึ้นขี่ม้าไปรอเจ้านายตรงหน้าประตู เขาขี่ม้าอย่างหนักหน่วงและรวดเร็ว ไปยังอำเภอที่มีภูเขาฮิบาริ โดยมีคนจำนวนมากติดตามเขาไปด้วย ไม่นานเขาก็นำทุกคนไปไกล และพบว่าตนเองอยู่ในหุบเขาแคบๆอันงดงาม เมื่อมองไปรอบๆและชื่นชมทิวทัศน์ เขาก็สังเกตเห็นบ้านหลังเล็กๆบนเนินเขา จากนั้นได้ยินเสียงอันไพเราะกำลังอ่านหนังสือออกเสียงอยู่อย่างชัดเจน โดยความอยากรู้อยากเห็นว่าใครเป็นคนอ่านหนังสืออย่างขยันขันแข็ง ในสถานที่อันโดดเดี่ยวเช่นนี้ เขาจึงลงจากหลังม้า ทิ้งม้าไว้กับคนเลี้ยงม้าของเขา แล้วเดินขึ้นไปบนเนินเขาไปยังกระท่อม เมื่อเข้าไปใกล้ ความแปลกใจก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อมองเห็นว่าคนที่อ่านหนังสืออยู่นั้นเป็นเด็กสาวหน้าตาสวยงาม กระท่อมนั้นเปิดกว้าง และเธอนั่งหันหน้าไปทางทัศนียภาพข้างหน้า เมื่อฟังอย่างตั้งใจ เขาก็ได้ยินเธออ่านจากคัมภีร์พุทธศาสนา ด้วยความเลื่อมใสอย่างยิ่ง และความอยากรู้อยากเห็นที่เพิ่มมากขึ้น เขารีบเดินไปยังประตูเล็กๆ และเข้าไปในสวน เมื่อเงยหน้ามองก็เห็นฮาเซฮิเมะ ลูกสาวที่หายไป เธอตั้งใจอ่านหนังสือมากจนไม่ได้ยิน และมองไม่เห็นพ่อ จนกระทั่งเขาพูดขึ้นมาว่า ฮาเซฮิเมะ เขาร้อง เจ้าจริงๆด้วย ฮาเซฮิเมะลูกข้า โดยความประหลาดใจ เธอแทบจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นพ่อ ชั่วขณะหนึ่ง เธอก็สูญเสียความสามารถในการพูด หรือขยับตัว ท่านพ่อ เป็นท่านจริงๆด้วย คือสิ่งเดียวที่เธอสามารถพูดได้ เธอวิ่งไปหาเขา จับแขนเสื้อหนาของเขา และก้มหน้าลงไปบนแขนเสื้อ พร้อมกับน้ำตาที่พรั่งพรูออกมา พ่อลูบผมสีเข้มของเธอ ขอให้เธอเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เธอได้แต่ร้องไห้ และเขาก็สงสัยว่าเขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหม จากนั้น คาโทดะ คนรับใช้เก่าแก่ผู้จงรักภักดีก็ออกมา โค้งคำนับลงบนพื้นต่อหน้าเจ้านาย พร้อมกับเล่าเรื่องราวความชั่วร้ายให้เขาฟังทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น และพ่อก็เล่าให้ฟังว่าเขามาพบลูกสาวในป่ารกร้างนี้ ที่มีคนรับใช้แก่ๆสองคนคอยดูแลเธออยู่ได้อย่างไร ความประหลาดใจและความขุ่นเคืองของเจ้าชายไม่มีขีดจำกัด เขาล้มเลิกการล่าสัตว์ทันทีและรีบกลับบ้านไปพร้อมกับลูกสาว คนของเขาคนหนึ่งขี่ม้าไปล่วงหน้า เพื่อบอกข่าวอันน่ายินดีให้กับคนในบ้าน เมื่อได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้น และกลัวที่จะพบสามี เนื่องจากความชั่วร้ายของเธอถูกเปิดโปงออกมาแล้ว แม่เลี้ยงก็หนีออกจากบ้าน และกลับไปยังบ้านของพ่อเธอด้วยความอับอาย จากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเรื่องราวของเธออีกเลย คาโทดะ คนรับใช้เก่าแก่ได้รับรางวัลเป็นการเลื่อนตำแหน่งขึ้นสูงสุด ภายใต้เจ้านายของเขา และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนถึงวันสุดท้าย โดยอุทิศตนให้แก่เจ้าหญิงน้อย ผู้ไม่เคยลืมว่าเธอเป็นหนี้ชีวิตคนรับใช้ผู้จงรักภักดีคนนี้ เธอไม่ต้องกังวลเรื่องแม่เลี้ยงใจร้ายอีกแล้ว วันเวลาของเธอที่อยู่กับพ่อได้ผ่านไปอย่างมีความสุขและเงียบสงบ เจ้าชายโทโยนาริไม่มีบุตรชาย เขาจึงรับเลี้ยงบุตรชายคนเล็กของขุนนางชั้นสูงในราชสำนักคนหนึ่งให้มาเป็นทายาท และเพื่อให้แต่งงานกับฮาเซฮิเมะ เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่กี่ปี ก็มีงานแต่งขึ้น ฮาเซฮิเมะมีชีวิตอยู่จนแก่ชรา ทุกคนพูดกันว่า เธอเป็นนายหญิงที่ฉลาดที่สุด มีศีลธรรมที่สุด และงดงามที่สุดที่เคยปกครองบ้านโบราณของเจ้าชายโทโยนาริ เธอมีความยินดีที่ให้กำเนิดบุตรชาย ผู้ซึ่งจะเป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคต ให้พ่อเธอเห็นก่อนที่เขาจะเกษียณจากงาน งานฝีมือชิ้นหนึ่งของเธอถูกเก็บไว้ในวัดพุทธศาสนาแห่งหนึ่งในเมืองเกียวโตจนถึงวันนี้ มันเป็นผ้าปักรูปพระพุทธเจ้าอันงดงามที่ปักด้วยด้ายเนื้อละเอียด ซึ่งทำมาจากลำต้นของดอกบัว ว่ากันว่ามันเป็นชิ้นงานที่ทำขึ้นจากมือของเจ้าหญิงฮาเสะผู้งดงามคนนี้จริงๆ